นี่เก้าสิบปีแล้วที่นี่
เก้าสิบปีแล้วเหรอคะ
ผู้ก่อตั้งเป็นพ่อค้าเป็นเป็นพ่อเชื้อสายจีนค่ะ
หรือว่า
ตรงกลาง ผู้ก่อตั้งปอเต็กตึงด้วย
อ๋อ
<coughs> ที่
อ๋อ
มูลนิธิปอเต็กตึงที่ช่วยเหลือคนนะคะ ผู้ก่อตั้งด้วยค่ะ
อ๋อ คนกลางนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ แถวสำเพ็งนี่นะเยาวราชเนี่ยบริจาควันละไอเดือนละ นี่สองบาท น่ารักไหม อ่าชุมชน
ร้านร้านเราสองบาทเหรอคะ
ร้านละสองบาทมามาช่วยในการทำนุบำรุงการศึกษาให้เขามาก่อร่างสร้างตัวที่เมืองไทยแล้วอ่ะแล้วก็อยู่ได้เอ๊ะ รู้สึก วัฒนธรรมชุมชนของบ้านเราอ่ะของชาวเต้จิ๋วหรือของอะไรหรือว่าภาษาจีนมันยังมันไม่มีอ่ะ เขาก็อยากมีภาษาวัฒนธรรมที่ลูกหลานที่ดำรงอยู่ที่นี่ที่ว่าอยู่อย่างเขาเรียก
อืมอืม
ยั่งยืนแล้วอ่ะไม่คงไม่คิดจะกลับไปแล้วหรืออะไร
อืม
ก็ให้รู้ภาษาของเราวัฒนธรรมของเราก็เลยตั้งโรงเรียน
จะลงรากที่นี่แล้ว
ผู้เจอจงเฟิงครูเสร็จจงพงเข้าไปเสร็จเต้จิ๋วก็คืออนุรักษ์ วัฒนธรรมอดีงามของบรรพชนให้จำไว้ว่าบรรพชนได้ให้อะไรไว้
อือฮึ
สร้างอะไรไว้ มีวันนี้ก็มีท่านมาก่อนท่านก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาสร้างพวกเรามาใช่ไหมฮะ
แต่ยาย ต้องเคารพนับถือ
เราต้องคิดถึงท่านค่ะไม่ใช่พอเก่งแล้วลืมตัวอ่าใช่ไหมหรือว่ามีค่าค่าเก่งกว่าเขาคิดว่าเรามีทุกวันนี้เพราะที่มาของบรรพชนของพวกผู้ใหญ่ของรุ่นเก่า
อืม
ก็เหมือนคนจีนเขามีห้าหกพันปีไม่สูญสลายเหมือนอาณาจักรโรมันที่ใหญ่ เพราะว่าเขามีวัฒนธรรมรากเหง้าของเขา
อืม
ว่าต้องคิดถึงผู้ใหญ่ ความกตัญญูไง
อืม
กตัญญูคุณธรรมนี่สำคัญที่สุด เขาก่อตั้งด้วยความเขาเรียกว่าความรับผิดชอบ ต่อเยาวชนรุ่นต่อไป ความรับผิดชอบต่อประเทศชาติมาตุภูมิของเขา และก็เยาวชนอันนี้สำคัญ ได้ตรงนี้มีตำแหน่งตรงนี้ เขาควรจะให้กับคนรุ่นต่อไป ไม่ใช่ได้รับไปเลย เก็บอย่างเดียวเอ๊ะที่ว่าสร้างคนเนี่ยเป็นคนเนี่ยเป็นทีเห็นว่าคนจีนแบบร้อยปี สร้างโรงเรียนง่าย แต่ว่าสร้างความเป็นคนนี่ไม่ใช่ง่าย แล้วคนก็เปลี่ยนได้ด้วย คือเห็นว่าวันนี้อารมณ์ก็เปลี่ยนไปทุกๆวัน
ใช่
ปัจจัยทำให้เขาเปลี่ยน จะทำยังไงให้เขาว่ายั่งยืนแบบว่า ถ้าเจออะไรที่ยั่วยุอะไรเนี่ย ความดีเขาจะเปลี่ยน น้อยที่สุด
สมัยก่อนนะเป็นคนจีนเยอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้นะคนอีสานมันค่าจะแบบจะเยอะกว่า
คนอีสานทำไมอะคะ
อืม
คนอีสานคนอีสานมาเช่าไง
ส
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้สำเพ็งมีคนอีสานเยอะเหรอ
ทำมาค้าขาย ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็
ทำไมเข้ามาเช่าแถวนี้ล่ะคะ
อ้าว เพราะว่าทางนี้มันแบบว่าใกล้ขายของไง ที่ว่าที่ว่าที่เยาวราช
ง่าย
ขาที่ขาที่พักมันง่าย
อืม
ขาย gift shop แล้วก็บางทีเขาก็ออกไปมันไม่ไม่ไกลไง
อื ม
แล้วคนจีนหายไปไหนอะคะ
ที่
คือแบบถ้าพูดถึงถ้าเดี๋ยวนี้นะอยู่ละแวกนี้นะจะ หาคนที่อายุเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ย มันก็ชักจะเล่อยหลอแล้ว
ทำไมล่ะคะ
มันแบบคนก็ ตายไปก็มีย้ายไปอยู่ที่อื่นก็มีคือคือส่วนใหญ่สมัยก่อนเนี่ยพ่อแม่ไม่รู้จักคนภาษาจีน
ถ่ายทอดต่อเรียนสูง ค่ะ
มีแต่ทำการค้าอย่างแบบว่า นั่นนั่นเอง
ค่ะ
แล้วทีนี้ลูกๆหลานๆเนี่ยคือส่วนใหญ่มันก็เรียนหนังสือสูงละสูงไอ้การค้ามันก็ไม่เคยรู้
อ
มันก็เลยไปืทำอย่างอื่น
ม
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาจะเจ๊งเขาไม่มีปัญญาไม่ใช
เข้าใจเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
่ อ่าเขาเลยทำเป็นบริษัทใหญ่ก็มี
นี่เห็นบ่อย ค่ะ
อืมก็
โอ้ย
ทีมเราคันนี้รับได้หลายทีแล้วนะ โอ้ย
เตะหัวเราเตะเบา โอ้ย ไม่ใช่วอลเลย์บอล นี่มาจากไหนบ้างใครมาจากอีสานบ้างเนี่ย อีสาน หาดใหญ่ อีสาน
จากเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ทุกจังหวัด
ฮะ มีหกจังหวัด คิดถึงเพื่อนไหมคะ
จะคิดถึงเพราะว่าบางคนเก่าๆแก่ๆมันก็จากไปแล้วจะไปคิดถึงคิดถึงไปมันก็กลับมาไม่ได้
แล้วกลับไปได้ไหมก็กลับไปได้เนาะต้องยัง
ฮะ เออกลับได้เปล่าล่ะ
กลับไม่ได้
มันย้อนกลับไปได้เปล่าล่ะ